สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะน้องฟิวไม่ได้อยู่หน้าจอคอมแต่อย่างใดวันนี้เราจะมา ซื้อของขวัญให้แม่กัน
วันเกิดแม่แล้วใช่ไหม
ใช่หลังจากที่ไม่ได้ออกจากบ้านมานานแสนนานนะคะทุกคนในที่สุดวันนี้เราก็จะได้ออกจากบ้านแล้ว
เพราะว่า
เราจะมาซื้อของขวัญให้แม่นะคะ นี่แม่คือเลือกอยู่ทุกคน
ครับผมอ่ามาวันนี้เราอยู่ที่
ร้านทอง
ร้านทองบางกอกโกนะครับ ทองเยาวราชนะครับ นี่เลยนะ
ใช่
น้องเฟลวันนี้จะซื้อทองให้แม่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือแม่มันเลือกเองเลยตอนแรกแบบเออจะเลือกให้แบบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้เซอร์ไพรส์นะคะเพราะว่าแม่จะเลือกเอง
อะมาเดี๋ยวมาดูแม่เดือนวันนี้อยากได้เป็นอะไร
กำไรค่ะ
กำไลนะครับ นี่นะครับน้องฟิลบอกว่าเดี๋ยววันนี้จ่ายให้ใช่ไหมวันเกิดแม่ทั้งทีเดี๋ยวซื้อให้
ใช่แล้วก็เดี๋ยวจะพาแม่ไปดูน้ำหอมด้วยเขาบ่นตั้งแต่วันแม่แล้วบอกว่าเนี่ยน้ำหอมหมดไม่มีใครซื้อให้แม่เลยอย่างเงี้ย
ก็ห้างมันปิดไง
มันก็เดี๋ยวไปซื้อให้ด้วย
อะโอเคครับผมแม่เดือนเอาเป็นวงไหนเอ่ย
วงนี้ค่ะ
วงนี้น้ำหนักเท่าไหร่
หนึ่งบาทเองค่ะ
หนึ่งบาทหนึ่งบาทค่ะฟิลจ่าย
เฮ้ยหาเล่น
ราคาเท่านี้
ราคาเท่าไหร่นะแม่
ตอนนี้
โอ้สามหมื่นกว่า วันนี้ทองแพงนะครับ ตอนนี้บาทเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ขายออกที่สองหมื่นแปดห้าสิบบาท
สองหมื่นแปดนะครับ แม่เราเคยซื้ออยู่ช่วงหมื่นเจ็ดหมื่นแปดเองนะเฮ้ย
เงินสดนะ
เขาเรียกว่าพกมาเป็นอันนี้เลย
เป็นปึกเลยเหรอ
อะ
อันนี้เงินเก็บใครเนี่ย
เงินเงินเงินหนูก็ได้เงินหนูก็ได้
เอามาวันนี้น้องฟิลบอกว่าเดี๋ยวซื้อทองเป็นวันเกิด ของขวัญวันเกิดให้แม่ใช่ไหม
หนูไม่นับเหรอ
ใช่
อ่ามา
ต้องเอากี่ใบอะสามสิบ
เท่าไหร่นะแม่
สามสิบ
สามหมื่นกว่าใช่ปะ
อ่ะหนูนับหนูนับหนูนับอ่ะหนูจะนับมาหนูนับอ่ะ
นี่นี่เขาต้องแบบดูเป็นงานหน่อยเออ
ทำไม่ได้สามหมื่นกับห้าสิบบาท
สามหมื่นห้าสิบบาท
ก็มีเศษห้าสิบบาทปะ
รวมค่ากำเนิดเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะดูแล้วค่ะ
เอาแม่ดวง มีว่าไม่รู้เอามาเดี๋ยวให้น้องฟิลนะครับ เป็นคนนับให้นะครับ
สิบเจ็ด
นี่น้ำพักน้ำแรงของน้องฟิลนะครับทำงานมานะครับ
แปด เก้ายี่สิบ
ซื้อทองให้แม่นะครับ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
อันนี้เก็บมาได้ก่อน
อ้าวจะรวมไหม
เดี๋ยวแม่ขอนับก่อน
อะเดี๋ยวแม่บอกขอนับอีกทีนึงนะครับ แม่เลือกไวจัง แม่ชอบวงนี้เหรอ
เข้ามาคือดูหลายร้านมากเลยเข้ามาใส่ปุ๊บเอาเลย
อืมชอบวงนี้ นี่จริง ๆ ถ้าร้านนี้ไม่มีไปอีกร้านไม่มีก็อดแล้วนะ
ใช่
อะเก็บไว้ค่ะน้องฟิล
นับครบค่ะ
เฮ้ย
สามหมื่นห้าสิบบาทนะครับ
ขออนุญาตเอาบัตรประชาชนนะคะเอาบัตรมาให้นะ
อะมาเก็บไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวซื้ออะไรให้แม่อีกนะลูก
ซื้อน้ำหอม
ซื้อน้ำหอม
ใช่
ครับผมตอนนี้นะก็ซื้อกำไลข้อมือให้แม่เรียบร้อยแล้วน้องฟิลบอกว่าเดี๋ยวต่อไปจะไปไหนนะลูก
ซื้อน้ำห
ซื้อน้ำหอมให้แม่
ใช่
ของยี่ห้ออะไรคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
Chanel
ไม่ใช่ชาแนลยังมี
อ๋อ Chanel ยังมีอยู่
ดีออหมด
อ๋อ Dior หมดนะคะ มีสองอย่างก็ไปเอา Dior ให้แม่นะทุกคน
ได้ครับผม โอเค ไป
ไป ต่อ
อ่ะไปตอนนี้เราก็ถึงโซนน้ำหอมแล้วใช่ไหมครับน้องฟิล
ใช่ค่ะโซน Dior
ดิออ
นี่
ว้าว
หนูว่าแม่ต้องซื้ออันเล็กๆอันนี้แน่เลยไม่ก็อันนี้
นี่เหรอ
แต่อันเนี้ยหนูจำได้ว่าแม่เคยมีแล้ว
ก็ไม่ใช้ดีอยู
อ่ะแม่ใช้นี้อยู่
่
อ่าเลือกเลยแม่ น้องฟิลสายเปย์นี่นา จัดให้แม่หน่อยฮะ
ใช่ อันนี้บ่นตั้งแต่ อ่าวันแม่แล้วก็อยากได้น้ำหอม
อ่ะโอเค
อันใหญ่เลยไหมแม่
โอ้โห ใหญ่ไปเปล่า
ใช้เป็นปี
อันนี้นะ
อันนี้คือแบบเบ้อเร่อเลย นี่กดประมาณเท่าไหร่อะแม่
เออห้าหกพัน
ฮะฟิลขวดห้าหกพันเลยนะ
ใช่
ไม่เป็นไรแม่มีคนเดียว
เอาเลยไหมแม่
แล้วเราก็ใช้กับแม่ด้วย
ใช่ อืม เอาเลย
อ่าโอเคเดี๋ยวรอพี่พนักงานก่อน
พี่พนักงานอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวถ่ายให้เขาอีกคนนึงอยู่
ฟิลมาดูฝั่งนี้นะอ่ะดูดูดูแค่เคาน์เตอร์นี้อ่ะเคาน์เตอร์นี้ไม่ดูเหรออันนี้ของอะไรอ่ะ
อันนี้มันจะเซรั่ม
อ๋อ นี่คือเซรั่ม
เซลงเซรั่ม
ไม่จัดชุดใหญ่ให้แม่เลยเหรอ
ใหญ่
โอ้โห
เซรั่มแม่ไม่ค่อยทาเซรั่มแม่ทาอยู่ยี่ห้อหนึงที่มันเป็นฝาแดงๆนั่นแหละอันนั้นแหละทุกคนไม่รู้เหมือนกันชื่อยี่ห้ออะไร
อืมโอเค
โอ้โห ถ้าถ้าหมดเซตนี่เป็นหมื่นเลยนะ หลายหมื่นด้วย
โอ้โห ฟิลใช้ด้วย
ใช่
อ่าโอเค เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกัน
ไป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 ดูก่อน
อันไหนอะที่แม่สนใจอ่ะ
มีอันนี้กับอันนี้ที่ที่มีอยู่แล้ว
อ่ามีอยู่แล้ว
แล้วเราจะเอาอันไหน เออ
ไม่ที่ใช้อยู่ประจำคืออันนี้มันเหลือหน่อยเดียว
อ่าฮะ
อ๋อจะหมดแล้ว
เอาเหลือหน่อยเดียวก็คือจะมาเอาอันนี้
ใช่
อ่าโอเคเข้าใจนะคะ ตามนี้
เดี๋ยวจะลองดมอันนี้ด้วยกลิ่นนี้ด้วย
ว่าอันไหนหอม
ใช
อือ่ฮึ
ถ้าถูกใจก็เอาไปเลยสองอันอะไรอย่างนี้
ฮะให้จริงเหรอสองอันเลยเหรอ
โอเค
อืมจะเอาก็เอาไปนานๆทีเนาะ
เอาหน้าได้
แม่บอกอ่อนๆ เป็นไงครับฟิล
ลอง มันก็หอมอันนี้ก็กลิ่นเดิมแม่แต่อันนี้ก็หอมมันหวานๆเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้หอมมันหวาน อันนี้กลิ่นเดิม
ดอกไม้
อันนี้ก็หอมค่ะ อันนี้ Miss R Perfume กลิ่นนี้จะเข้มกว่า Blooming Bouquet มานิดนึงค่ะ
อันนี้เข้ม
หนูว่าหวานหวานลองเปลี่ยนแม่จะกลายเป็นคนหวานแล้วทุกคน
แม่ว่ากลิ่นเดิมอะหอมละ
ก็อันนี้ไปด้วยไง
ค่ะ
ลองอะไรใหม่ๆด้วยสักอัน
หนูลองอะไรใหม่ๆ
ตอนนี้ก็ลด 10%นะคะ แล้วก็ซื้อครบ 5,000 ได้ค่าคูปอง 300 ซื้อครบ 10,000ได้ 800 จ้ะ
เมื่อกี้แม่ลองไหน เมื่อกี้แม่ลองไหน อันนี้เลยอันนี้แม่ลองแม่ลองอันนี้
Blooming คืออันนี้แหละค่ะ เดียวกัน
กับอันนี้ที่เราลอง
เรา
อันไหน อันนี้ขวดเท่าไหร่คะ
อ่าชา Eau de Parfum เนี้ยจะมีอันนี้หนึ่งร้อยมิลหกคูณหกแล้วก็ร้อยห้าสิบมิลแปดคูณหนึ่ง
น้องฟิวฮะ
ก็
จ๊ะ
แล้วถ้าแม่เอาทุกอันเลยอ่ะ
ห้าสิบมิลสี่คูณเก้า
อืม
มันเยอะไปใช่ไหม
ห้าสิบมิล
ใช่แล้วทุกคนก็พอๆลงบ้างแบบสองขวดอะไรเงี้ยก็พอแล้ว
โอเค ครับผมตอนนี้นะน้องฟิวก็ซื้อน้ำหอมของ Dior นะครับ ให้กับแม่เดือนไปอีกหนึ่งขวดนะครับโอ้โห
ใช
ค่ะ
่
วันเกิดแม่เปย์แม่น่าดูเลย
ถูกต้อง
ต้องจัดให้ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะเพราะว่าปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
โอเคนะ Happy Birthday แม่ยัง
โอ้โห Happy Birthday นะกัน
อ่ะ
แม่มีความสุขวะ
มีความสุขค่ะ
โอ้โหสุขเด้ได้ไปขนาดนี้ <laughs> โอเคนะอาจไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย แต่ก็วันเกิดแม่ Happy Birthday นะครับ
ค่
ค่ะ
โอเคครับผมไปแล้ว
ะ
บ๊ายบาย